สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง MY PLANT 3 ของบริษัท PSK 2005 ซึ่งได้งานวิจัยมาจากมหาลัยจุฬาลงกรณ์ซึ่งเป็น งานวิจัยถือว่าสุดยอดเลยในตัวนี้นะครับ ก็เป็นงานวิจัยที่โด่งดังแต่ส่วนใหญ่แล้วงานวิจัยที่ดังๆเนี่ยของมหาลัยจุฬาเนี่ยจะถูกวางไว้บนหิ้งซะมากกว่าวันนี้บริษัท PSK 2005 ได้เล็งเห็นนะครับในเรื่องของนวัตกรรมทางการเกษตรที่มีผลนะครับที่เกษตรกรเอามาใช้แล้วลดต้นทุนได้จริงเดี๋ยวนี้วันนี้เรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะฮะ MY PLANT 3 นะครับก็จะมีคุณประโยชน์อยู่ 3 อย่างเลยที่เกษตรกรชาวสวนนะครับชาวไร่ต้องการมีอะไรบ้างมาฟังกัน อย่างแรกก็คือเป็นน้ำตาลหรืออาหารจานด่วนของพืชนะครับที่พืชผลิตได้ทางใบนะครับตัวเดียวกันเลยฮะตัวนี้ที่พืชผลิตได้ทางใบเพราะนั้น คุณประโยชน์ของมันก็คือช่วยเร่งทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีตรงที่ว่านะครับขบวนการสร้างอาหารนะครับมีอยู่แล้วนะฮะอยู่ในขวดนี้พืชที่ผลิตอาหารทางใบไม่พอเราสามารถที่จะฉีดไปช่วยเพื่อให้พืชเนี่ยนะครับนำอาหารจานด่วนที่ได้จาก MY PLANT 3เนี่ยเอาไปใช้เพื่อสร้างพลังงานหรือการเจริญเติบโตได้เลยนะครับ คุณประโยชน์ที่2นะครับเป็นธาตุอาหาร14ตัวที่พืชต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุหลัก3ตัวธาตุรอง3ตัวแล้วก็ธาตุเสริมที่จำเป็นเนี่ย8ตัวนะครับ14ธาตุนี้อยู่ในขวดนี้เรียบร้อยนะบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมสามารถเอาธาตุอาหารมารวมกันอยู่ได้นะครับเป็นนวัตกรรมที่ทางมหาลัยจุฬาเนี่ยเขาคิดค้นตัวคีเลตขึ้นมานะฮะเพื่อไปห่อหุ้มธาตุอาหารแต่ละตัวนะครับไม่ให้มันดูดจับกันนะครับในโมเลกุลเป็นล้านๆโมเลกุลที่มันอยู่ในตัวขวดนี้นะครับมีธาตุอาหารทั้งหมด14ตัวเนี่ยอาจจะเป็นล้านๆโมเลกุลแต่ไม่สามารถที่จะดูดจับกันได้เพราะมีคีเลตในการห่อหุ้มแล้วคีเลตข้อดีก็คือเป็นตัวจับใบนะครับส่งธาตุอาหารเข้าสู่เซลล์พืชได้เป็นอย่างดีนะครับก็สามารถที่จะเอาธาตุอาหาร14ชนิดหรือ14ธาตุเนี่ยไว้ในขวดเดียวกันได้นะครับเพื่อให้พืชเจริญเติบโตได้ดีก็ใช้ขวดนี้จบแล้วนะครับแต่ก็เน้นฉีดทุกๆ15วันจะดีมากเพราะจะส่งพวกธาตุอาหารหรืออาหารเนี่ยเข้าสู่เซลล์พืชอย่างต่อเนื่องนะครับคุณประโยชน์ที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของฮอร์โมนพืชนะครับสำคัญมากเลยนะฮะฮอร์โมนพืชเพียงเล็กน้อยก็ส่งผลในการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นจำนวนมหาศาลเพราะนั้นการผลิตฮอร์โมนในต้นพืชเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญแต่จะดีกว่าไหมครับวันนี้เรามีฮอร์โมนให้ด้วยอยู่ในขวดนี้ซึ่งเป็นฮอร์โมนจริงๆนะครับที่มันติดมากับสาหร่ายทะเลน้ำลึกนั่นก็คือฮอร์โมนไซโทไคนินนะฮะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการสร้างรากแล้วก็ช่วยในเรื่องของการออกดอกเยอะมากขึ้นนะครับเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะใช้ในเรื่องของการออกดอกเพราะจะฉีดเพื่อกระตุ้นการเปิดตาดอกหรือสะสมการเปิดตาดอกใช้ตัวนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ อย่างต่อเนื่องและบ่อยครั้งนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของการออกดอกอย่างปกติได้เองนะฮะเพราะนั้นก็ฝากไว้ครับเกษตรกรที่อยากลดต้นทุนนะครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้จริงนะครับตัวนี้นะครับคุณประโยชน์3อย่างถือว่าครบแล้วนะครับในเซลล์ของพืชที่ต้องการนะไม่ว่าจะเป็นอาหารจานด่วนที่พืชต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารที่ครบเลย14ชนิดนะครับแล้วก็เป็นฮอร์โมนนะครับที่มีอยู่ในขวดนี้จริงๆ1ตัวนะครับ โดยปกติเนี่ยฮอร์โมนพืชจะผลิตอยู่5ตัวอยู่แล้วนะฮะ เราส่งธาตุอาหาร14ตัวเข้าไปพืชเจริญเติบโตมันจะผลิตฮอร์โมนได้อย่างสมบูรณ์5ตัวนี้ขึ้นมาได้เองนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับเกษตรกรที่อยากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ วันนี้เรามี My Plant 3 ของบริษัท PK นะครับ3ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น 1 2 3 ต้องใช้รวมกันถึงจะเห็นผลชัดเจนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ